โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์บิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับทั้งสองทีมมี 7 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เท่ากันเป๊ะครับแมนยูเกมล่าสุดในลีกบุกเสมอพาเลตมา 0-0 ครับกลางสัปดาห์ยูโรปาลีกทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับทเวนเต้มา 1-1 นะครับเอริกเทนฮากหมดสิทธิ์ใช้งานลินเดเลิฟโยโรกับลุคชอเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต้องเช็คเมสันเมาส์ครับดูแล้วตัวหลักประตูโอนาน่านะครับเกมรับมัตชัยเดลิกได้พักในเกมยุโรปน่าจะกลับมาจับคู่กับลิซานโดนะครับแบ็คขวาเป็นมัสซาราวีแบ็คซ้ายเป็นดาโลเหมือนเดิมตรงกลางคอบบี้เบนูได้พักเต็มๆน่าจะได้เล่นตรงกลางทีนี้ต้องดูว่าเล่นกับอูกาเต้หรือคาเซมิโร่นะครับแนวรุกเนี่ยบรูโน่แรดฟอร์ดดิยาโลกองหน้าเนี่ยรัสมุสฮอยลุนก็มีลุ้นจะได้เบียดโจชัวเซ็กเซ่มาเป็นตัวจริงบ้างนะครับในขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์เกมลีกล่าสุดเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดมา 3-1 นะครับคืนวันพฤหัสเล่นยูโรปาลีกก็เปิดบ้านถล่มคาราบักมา 3-0 ครับอาร์สปอตเตโกครูหมดสิทธิ์ใช้งานริชาลีสันแล้วก็ต้องเช็คซนเฮืองมินนะครับกัปตันทีมที่โดนเปลี่ยนตัวออกในเกมยูโรปาลีกครับคืนวันนี้ประตูวิคาริโอเหมือนเดิมเกมรับปอโรกับอูโดกี้แล้วก็คู่เซนเตอร์แบ็กอย่างโรเมโรฟานเดอร์เฟนได้พักหมดเลยคืนนี้จะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับเช่นเดียวกับแดนกลางครับเบนทันกูเจมส์แมดิสันเดยันคลูเซฟสกี้แนวรุกแบรนดันจอห์นสันกับโซลันกี้น่าจะลงตัวจริงต่อเนื่องทีนี้อยู่ที่ซนเฮืองมินครับถ้าไม่ไหวก็จะเป็นติโมแวร์เนอร์นะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเสมอ 2-2 บ้านแมนยูบ้านสเปอร์สเปอร์ชนะ 2-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมตามหน้าเสือใกล้เคียงมากนะครับอาจจะเสมอไหนเสมอกันครับทีนี้สเปอร์เนี่ยต้องอยู่ที่ซนเลยครับถ้าลงได้อันตรายครับแต่ถ้าไม่สมบูรณ์น่าจะมีโอกาสสำหรับแมนยูไนเต็ดเหมือนกันนะครับจริงๆแมนยูเนี่ยโดยรูปทรงเกมเนี่ยดูดีขึ้นทั้งเกมกับพาเลซแล้วก็ทเวนเต้เพียงแต่ว่าปัญหาอยู่ที่จังหวะจบนะครับอยู่ที่ว่าคืนนี้จะทำได้หรือไม่ครับแม่เกมแบบนี้ยังน่าวัดใจแมนยูไนเต็ดในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับพี่เจตมองว่าไม่น่าจะแย่ถึงแพ้คาบ้านครับเกมแบบนี้แมนยูปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย